สวัสดีครับ ผมมิกสุดซ่านะครับ วันนี้ผมก็ได้โปรแกรมอัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือมีน้องคนหนึ่งนะครับ เขาเอามาให้นะฮะ เขาทิ้งลิงก์อะไรไว้ให้ในไลน์นะครับ ไม่ใช่ใน YouTube เอาเลเวลก็กากไปนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมของญี่ปุ่นนะครับ ไม่รู้ชื่อเกมว่าอะไรนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ มันไม่ใช่อังกฤษหรือไทยนะครับ อ่านญี่ปุ่นไม่ออกหรือภาษาไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าน้ามาจะให้น้าอ่านให้ดูเลยดู ดู มาคนละตัวเพื่อน เล่นเลย มาเซ่ โอ้ย ฟันอะไรเนี่ย รู้สึกกระตุกนิดหน่อย พออัดไปนี่แหละ เออ เล่นได้นิดหน่อยนะฮะ เล่นมาได้เลเวลนิดหน่อยละ แต่ก็อัดลง YouTube ไม่ได้นะครับ ไม่มีวิดีโออัด ไม่มีโปรแกรมอัด พอมีแล้วก็เลย นี่แหละ เรียบร้อย อัดลงซะเลย อู้ ถ้าไม่ตายเลยเหรอเพื่อน เกมออนไลน์ฮะ นี่ ซึ่งผมใช้ Wi-Fi นะฮะ อุ้ยเจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยลุมลุมลุม อะไรเนี่ย เล่น เล่น เก็บกล้อง โอเค เฮ้ย เอาเดี๋ย มาเดี๋ย โห จัดการง่ายๆเลย เออ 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 เฮ้ย หลบ ฟันแล้วหลบ มา มา โอเค อ่า ด่านนี้แล้วก็อีกด่านหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นด่านสุดท้าย มันหายไปไหนเนี่ย เพื่อน ทำไมมันไม่อยู่ อ่า นี่ไงแดงๆ อุ๊ยโจะ มาเด มาเด ลุมเด ต้องลุมนะครับ เข้าไปเลย โอเค เรามาถึงด่านบอสแล้ว ด่านสุดท้ายนะฮะ ไม่ใช่ด่านบอสหรอก มันเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ ที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย ใช้อย่างสิ้นเปลือง ไม่รู้จะกดใช้ทำไม ไม่เข้าใจ นี่ไง นี่ไง นี่ ท่าไม้ตายด้วย นี่ ไม่รู้โดนใคร นะฮะ เปลือง โอ้ ที่แบบนี้เราไม่มีให้ใช้เลย อุจโอ้โห ไม่โดน หรือโดน ก็ไม่รู้ อ่า เพื่อนตาย ฟัน เออ ไม่ เพื่อนตาย โอ้โห อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย ปัดโถเอ้ย แพ้เลย game over เลย เรียบร้อย โอ้โห ถึงด่านบอสแล้วแท้ๆ ปัดโถ โอ้ กำ ไม่น่าเลยเพื่อนเอ้ย เพื่อนก็ตาย ไอ้เราก็ตาย ดูเหมือน quest จะสำเร็จด้วยนะเนี่ย มีไหม เออ กระตุก โอ้ โอ้โห เต็มเลย โอ้โห สำเร็จเต็มเลย โอ้ อย่าเพิ่งรับเถอะ นี่ นะครับ นอ นี่คือชุด ชุดไม่โหลด เพราะว่าอัดไปนะครับ เขาบอกว่าถ้าอัดไปเล่นไปมันจะกระตุกนิดหน่อย ทนเอา นะครับ นี่ ไอเทม อืม ไอเนี่ย อ๋อ ตัวสำรอง ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะ เลเวลยังไม่ถึง นะครับ ไปลองไปเล่นนี้แป๊บ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว <laughs> อัดนานไม่ได้ฮะ ไปกันเลย ครับ ไปกันเลย เอาไปสี่คนนะครับ ด่านนี้ รวมเราเป็นห้า จะไม่เอาไปเยอะกว่านั้นนะครับ เพราะมันจะแย่งเราฆ่าหมดเลย อืม รอ โอมจงมา เอาเดี๋ยว โอ้โห หมุนโคตรไวเลย ตัวอะไรเนี่ย ไปเลย โอ้โห มาดิ ท่าไม้ตายเลย เออ มาดิ เออ อย่าเพิ่งปั๊มยา เอาเลยแล้วกัน อ้าว ทำไมกระตุกวะ ก็ไม่นึกว่าจะกระตุกขนาดนี้ โดนไหม <laughs> ต้องถามด้วยโดนไหม เอาดิ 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 ผมชอบสู้กับบอสอะ บอสมันตัวใหญ่แล้วแบบ หนุกดี ฆ่ายาก โอ้โห ถ้าไม่ตายซะละ อ้าวกำ ไปกันเลย มาดิ เว้อ มาดิ มาดิ ตายไป ไอตัวเมื่อกี้คือตัวที่เก่งที่สุด ในด่านนี้ อ้าว ยังไม่สำเร็จ เหลือตัวไหนให้เพื่อนจัดการไปแล้วกัน ตัวเดียว ยังไม่มีคนตายใช่ไหม โอเค อืม ถึงบอสแล้วครับ อู้อู้อู้ เอ้ย ลบ ลบ ไม่ทัน ย่า กระตุกอีกแล้ว ลบ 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 อุ้ย ลบ ลบ เดี๋ยวจะตายเอา